สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาดูดอกติ้วบานค่ะ ดอกติ้วบาน บานเนี่ยแสดงว่า เป็นฤดูแล้งแล้วก็มีฝนหน่อยๆแล้วนะคะ ถ้าเริ่มมีฝนหน่อยๆดอกติ้วก็จะบานแล้วค่ะ ก็เหมือนว่าจะใกล้ฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ ถ้าเป็น <laughs> เหมือนเมืองนอกเลยเนาะ ใกล้ฤดูดอกไม้ผลิ ดอกติ้ว เพื่อนๆเคยทานไหมคะ ดอกอ่าดอกติ้วกับใบติ้ว ใช้ต้มปลาต้มไก่ จะอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็แกงใส่เห็ดนะคะเพื่อนๆ แกงใส่เห็ดฤดูนี้ ใส่เห็ดแล้วก็ไม่ลืมที่จะใส่ไข่มดแดงนะคะ ถ้ามีอร่อยมากเลยค่ะ จริงๆแล้วทำได้หลายเมนูเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ดอกติ้วใช่ว่าจะสวยอย่างเดียวนะ อร่อยด้วยค่ะ เป็นอาหารพื้นบ้านชั้นเลิศเลยค่ะ โดยเฉพาะถ้าแกงใส่เห็ดแล้วก็ไข่มดแดงนะคะเพื่อนๆ น้ำลายไหลเลยค่ะ วันนี้นางก็จะเก็บไปแกงใส่เห็ดค่ะ นางกะว่าวันนี้จะแกงใส่เห็ดขอนนะคะ นางขายเห็ดอยู่แล้วก็เนาะ แกงใส่เห็ดขอนใส่น้ำปลาร้าอร่อยมากค่ะ เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเนาะ สมุนไพรนี่น่าจะต้านไวรัสได้ด้วยนะคะ เพราะว่าฤทธิ์เขาจะออกร้อนๆหน่อยนะคะ น่าจะเข้าทางนะคะ เวลานี้เนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะอยู่ต่างจังหวัดก็ดีอย่างนี้ค่ะ มีมีอ่าอ่าพืชสมุนไพรพื้นบ้านได้ทานตามฤดูกาลนะคะ ยังไงใครอยู่ในเมืองก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะณตอนนี้เนาะอ่าเดือนเมมีนาเมษา มีนาปลายต้นเมมีปลายมีนา ต้นเมษาหกสามก็อดทนกันหน่อยนะคะ อีกไม่นานทุกอย่างจะคลี่คลายค่ะ ขอให้เพื่อนๆพบแต่ความสุขนะคะ